บ่สำบายเฮ็ดงานเข้ากะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้โค้งสุดท้ายเจออนนะคะ FC รอคอย เลขลับส่งมาแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากเป็นแนวทางกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เจ
สวัสดีเจออนนะจ้า
ออนสาวอุดร
สวัสดี FC ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย FC ค่ะ
ตอนแรกว่าวันที่ 22เนาะเจเนาะ
จ้าจ้าจ้า
คนที่ส่งสูตรมาเขาป่วยนะครับ
ใช่ใช่เขาไม่สบาย
โอ
โอ้เพิ่นเป็นหยังค่ะ
เพิ่นอัน
้
เฮ็ดงานหลายแม่จ้าเข้ากะก็สิเข้ากะแหน่นั่นล่ะ
ครับ
หมู่ที่อยู่ชลบุรีเพิ่นก็สิเข้ากะแหน่ก็สิบ่พักผ่อนบ่เพียงพอแม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นทำงานอยู่ชลบุรี
อันเพิ่นก็เลยบ่ได้ให้สูตรก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นก็เลย เทิง FC ก็โทรมาหลายพวก
เออทานแล้วเนาะ
จ้าก็รออยู่ก็เลยบอกว่ารอวันที่25 26เนี่ยเดี๋ยวสิลงแนวทางให้
ครับ
ก็เลยก็มื้อนี้ก็พร้อมแล้วจ้ะพร้อมแล้ว
ค่ะเพราะว่าเพิ่นป่วย
ครับ
จ้ะ
เจ้าของสูตรเพิ่นเฮ็ดสูตรแล้วส่งให้เจออนอีกเที่ยหนึงเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ใช่ใช่ใช่ จ้ะ
ฝันดีบ่เนาะส่วนของเจออนก็ได้งวดนี้
บ่พูดว่าเลขฝันบ่จ้ะแต่ว่ามันก็คือจั่งบ่เข้ากับเลขสูตรเราเนาะคันสิว่าไป
ก็บ่เป็นหยังเพิ่นฝันอยู่
อันก็ฝันอยู่ฝันอยู่จ้ะฝันได้เป็นโตๆพู้นล่ะ
จ้ะ
ฝันว่าจังไหนเจ๊
แต่ว่าอัน ฝันว่าอันผู้เฒ่ามาเขียนให้
เออ
อันเขียนให้เป็นอัน เห็นเลขบ่แจ้ง488ว่าซั่น
อื
<laughs> แต่ว่ามันก็บ่เข้ากับเลขมันก็บ่ได้เข้ากับเลขสูตรเราคันพูดถึงว่าฝันคันผู้มักผู้สนใจก็
ม
เอาไปเป็นแนวทางก็ได้
มาขอลอกไว้ในอันเลขอยู่ว่ามีกระดาษเปล่าบ่ขอ
จ้ะเอาไปเป็นแนวทาง
อ๋อไอ
แผ่นหนึ่ง เอาฝันใส่ตั้งนำจัง
ฝัน
ฝัน
ว่าหั่น
488แหละครับเจ๊
ใช่ๆได้สามตัว 488
จักแผ่นหนึ่งเด้อ
โอ้ฝันได้สามตัวเลย
ฝันเป็นโตด้วยนะ
แม่นๆฝันเป็นโตบ่ได้ไปให้ปัญหาเดะเพิ่นเขียนให้เลย
เดี๋ยวจะแยกความฝันให้เนาะ
อืม
บ่แน่เด้อาจจะมาก็ได้เด้ผู้ใดล่ะมาเขียนให้คือ
นั่นแหละ 488 อันคือคล้ายๆคือจั่งเราขายของหรืออิหยังนี่แหละ
ผู้เฒ่าบ่
ครับ
แล้วบัดนี้คือจั่งเราไปตลาดนัด
ครับ
บัดนี้คือจั่งเพิ่นบอกว่าอัน ไปอยู่ล็อกนั้นล็อกนี้อิหยังจั่งซี้นะไปลงขายตรงนั้นตรงนี้บัดนี้ก็เลยถามค่าแผงเพิ่นแพงบ่แต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าเอามาเอามาจะเอาเพิ่นก็เลยเอาปากกามาเขียนให้เพิ่นก็เลยอันเขียนค่าเสียค่าตลาด 488ค่าแผงน่ะ
ครับ ค่าแผง 488
488เราก็เลยงงว่าเอ้ามันคือเป็นจั่งซี้อิหยังจั่งซี้นะมันคือเป็นเลขตัวนี้ว่าซั้น
โอ้
อันนี้คือความฝัน
ความฝันของเจออนนะครับ
ใช่ๆอันนี้คือความฝัน
ฝันนี่488
จ้ะ
เอาลงไว้นำ
ดูไว้
เพื่อมาเนาะส่วน
เผื่อมาเนาะจ้ะเนาะเผื่อมาใช่
เป็นความฝันเนาะ 488
เลขลับ เลขลับนี่เป็นของหมู่
ๆจ้ะ
เลขลับนี่ตัวใดเนาะนี่บ่
ใช่ อันนี้เป็นสูตรที่เพิ่นมาเพิ่นว่ามา7ว่าซั่นงวดนี้มา7
วิ่งเจ็ดเหรอครับวันนี้
ใช่วิ่ง7วิ่งรูด7
รูดเจ็ดล่างหรือบนครับ
งวดนี้จ้ะ
อันไหนอันนี้บ่
ไม่อันนี้สูตรใช่ใช่ตัวนี้ ให้ดูเลยเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวเอามาให้
ครับ เดี๋ยวคัดลอกก่อนครับเจ๊
เดี๋ยวให้ ลอกก่อนนะ
เพราะว่าเห็นวันที่16กันนะเพิ่น
อ่า
เดี๋ยวจะให้ยกตั้งความฝันเลยฝันแค่เดียวว่ะจ้า
จ้า
อืมเจ๊
นี่ล่ะค่ะเพิ่นบอกว่าอันเสียค่าตลาดซ้ำนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะนะ
อื ม
แม่ค้าเนาะแม่ค้ากับฝันแต่เกี่ยวกับแม่อัน
488
กับกัน
ค่าตลาด
ค่าตลาดค่าหยัง
ปกติ
488
ใช่ใช่
แต่ขายของเนาะ
จ้าขายของก็เลยฝันแต่เกี่ยวแต่กับขายของเจ้าของ
อืม โอ้สุดยอดเลยครับ
ก็ถามเพิ่นว่าสิเสียเท่าใดว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอามาปากกาสิจดให้ว่าซั่นเพิ่นก็เขียนเลขให้เพิ่นก็เขียนมา
อืม
เลขสุดเต็ม
488
อืม เอาทีนี้ผมช่วงรอที่กำลังคัดลอกนะเจ๊เนาะขอดูสถิติย้อนหลังนะเจ๊เจ๊ทำไว้ตลอดใช่ไหมครับ
จ้า อ๋อจ้าจ้าจ้า
อ่ะขอโชว์ให้ FC ดูหน่อยครับ
อ๋อจ้าจ้า
นะว่ามันเราก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเนาะเจ๊เนาะเราก็ไม่รู้ว่าสถิติเป็นแบบไหน
ใช่ใช่ใช่ อันนี้นะคะสถิติย้อนหลัง
นะฮะ ครับ
น่าจะเป็นงวดวันที่16เดือน3เนาะ
ขอโชว์หน่อยครับเจ๊
16 มีนานี่ค่ะ
อืมเขาเฮ็ดเป็นเหลี่ยมเป็น
นี่นะคะ
โอ
เหลี่ยมไว้ในการคำนว้ณอันนี้อัน
ใช่ใช่
ที่มันออก78ใช่ไหม
เก่า
ใช่ที่มันออก78เพื่อนก็ให้7มาแล้วก็มาประกบคู่มันก็ได้74 75 78
ตอนนี้คือสถิติย้อนหลัง
อ่ะอันนี้อันสถิติย้อนหลังนะคะนี่
เดือนไหนครับเดือนมีนา
เดือนมีนาวันที่16เดือนมีนานะคะตัวนี้นะ
โอ้ครับผมครับ ย้อนหลังนะครับ FC ครับ
ส่วนอันนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น วันที่1เดือน4เนาะของเดือนเมษา ที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
นี่ตัวนี้เขาให้9มา เขาเด่น9มา
อืม คือสถิติย้อนหลัง
ใช่แล้วก็มาประกบคู่ได้96 95 90มันก็เข้า90 90นี่จ้ะมันก็เข้าพอดีเลยจ้ะเขาก็วิ่งรูด
ครับผม ครับ
วิ่งรูดเอา ก็ได้ตัวนี้มามันก็เข้า 90เนาะ
90 นะครับผมครับ
ก็เข้า90ส่วนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ วันที่ 16 เนาะเข้าตัวกลับเขาก็ให้9มาเหมือนเดิม
มันเข้าตัวกลับ ครับ
แล้วก็มาประกบคู่ได้92 95 97 มันก็ออก79เนาะมันออกตัวกลับมันก็ออก79
มันออก 79 อื ม
นี่แหละค่ะ
ก็ถือว่า3งวดติดแล้วนะเจเนาะ
อันนี้ก็ 3งวดงวดนี้เป็นงวดที่4อาจจะไงก็มาดูกันจังใดก็มาเบิงเอาเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็มาเบิงมาลุ้นเบิง
ครับ
ว่าสิเป็นจังใดว่ามันสิเข้าเลขฝัน
ครับ
หรือว่าสิเข้าเลขสูตรมันจะเข้าเลขฝันหรือเข้าเลขสูตรเฮา
อื ม ครับ
จ้ะ
เลขก็สิบ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะ
เอาก่อนอื่น
แม่น
ขอดูชุดเต็มหน่อยครับเจครับงวดนี้ข้างล่างเบิกทรัพย์
เต็ม
ชุดเต็ม
ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
ข้างล่าง ชุดเต็มก่อน
โอ้ข่อยลอกกันเบิดติค่ะนี่
เอายังลอกไม่เสร็จว่ะ
ไปละ
เดี๋ยวให้เบิกทรัพย์ลอกก่อน
ก็ไปแล้วเนาะ
ให้เบิกทรัพย์หลอก
นี่เป็นชุดเน้นเนาะ
คือ เขามีชุดเต็มมาให้ใช่ไหมครับเจ๊
ใช่ใช่ชุดเต็มนี้อาจ ได้ทั้งบนล่าง
โอ
ได้ทั้งบนล่าง
้ ครับ
ได้ลองเบิ่งทั้งบนทั้งล่างแต่อยากได้ชุดล่างก็มีจ้ะอยากได้
ครับ
อันนี้บอกว่า
ชุดล่างแบบนี้ก็มี
อืมเอา
กันพลาดเนาะจ้ะเนาะกันพลาด
เดี๋ยวเอาชุดเต็มก่อนนะเจ๊เนาะ
ชุดเต็มเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ จะลงไปบางแล้วเนาะในกลุ่ม
ครับ
ออนส่วนใครที่
เดี๋ยวนะครับเจ๊
พูดได้อยู่เนาะพูดได้ไหม
สูง ได้ได้ได้นี่เขียนชื่อไว้อยู่ครับอ่า
กลุ่มเนาะ ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มก็ปล่อยลงไปแล้วบ้างก็ปล่อยหวยลงไปแล้วบ้างที่อยู่ในกลุ่มนะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเลขชุดเต็ม
มีสามตัวด้วยเหรอครับเจ๊
ชุดเต็มใช่ใช่อันนี้ชุดเต็ม
โอ
สามารถแท่งได้ทั้งบนทั้งล่าง
้ โอ้สามารถมาทั้งบนทั้งล่าง
ก็เอาไปเป็นใช่ใช่เอาไปเป็นแนวทางลองเบิงพี่น้องจ้ะอันนี้ ปกติก็ทำชุดเต็มอยู่แล้วแต่ที่ทำคลิปยังให้แต่ล่างเนาะให้แต่ล่าง
ครับ
อันนี้จะมาชุดเต็มทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
กระเบิงเอาพี่น้องจ้ะเห็นอยู่เนาะเห็นไหม
ครับเห็นครับเจ๊
FC เห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ
เพื่อความบันเทิงนะเจ๊เนาะเป็นแนวทางนะครับผม
FC เห็นก็เนาะจ้ะเพื่อความบันเทิง ใช่ใช่เป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อเอาไว้เป็นแนวทาง
ค่ะเป็นแนวทาง
พิจารณาเบิงเนาะจ้ะเนาะ
เขามาจากงวดละค่ะ
แนวทางตัวนี้ งวดแรกก็ว่าได้ แต่ว่าชุดเต็มเนี่ย ปกติก็ทำอยู่แล้วแหละชุดเต็มมันก็เข้า บ้างว่าเขาบ้าง จะว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
จ้าก็มีเขามีหลุด
กับเขาแน่บ่เขาแน่
ครับ
แต่ว่าชุดนี้ลองทำเป็นชุดแรกให้ FC ได้ดูเผื่อมีใครชอบ
เอาอันนี้ของเจ๊เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
โอ
อันนี้
้
จะเป็นชุดเต็ม ส่วนชุดเด่นล่างจะเป็นของเพื่อนส่ง
ครับ
เลขมาให้
ครับ
เราก็มาประกบคู่ อันนี้ชุดเต็มชุดเต็มของ
อืม ของเจ๊ออนเอง
เจออนเอง
อืม
ดูเผื่อมีใครชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้
ครับ
ของงวดประจำวันที่2เนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะ เห็นกันอยู่เนาะเห็นเนาะ
ค่ะ
เห็นอยู่ครับผม
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
ความฝันนี่สิ
อ
แคปหน้าจอไว้เลย
ควา
ืม
ค่ะ
มฝัน488
ใช่ค่ะ ส่วนความฝันกับ488 อันนี้เลขสูตรของเจออนเอง
ครับ
ลองเอาไปเป็นแนวทางดู
ครับผม
ส่วนชุดล่างชุดเด่นล่าง
ครับอ่ะขอดูหน่อยครับ
ของสถิติ3งวดที่ผ่านมาเดียวเขาให้เด่นมาตัวเดียว
ครับอันนี้
เราก็มาประกบใส่ของเฮาเองเด้อพี่น้องเด้อ
ของเจออนนะครับผม
ใช่ค่ะ ลองดูแคปหน้าจอไว้เลย
ครับ